พี่ตองพูดถึงฟอร์มโดยรวมหน่อยพี่กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งตอนเนี้ยก็ก็เกินสิบเกมแล้ว
ครับ ครับ
พอใจกับฟอร์มแค่ไหนครับพี่
อืมจริงๆแล้วก็ไอช่วงที่ผ่านมาที่ที่ recovery จากอาการบาดเจ็บก็ ก็พยายามพยายามอย่างหนักหนักพอสมควรที่จะที่จะกลับมาครับผมซึ่งซึ่งไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่ง่ายเลยนะครับซึ่งโดยรวมตอนนี้ก็กลับมาลงเล่นให้กับเมืองทองอย่างต่อเนื่องแล้วก็ คือก็พอใจฟอร์มตัวเองในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า จริงๆก็อยากให้มันดีกว่านี้ครับ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรากลับมาได้ถึงจุดตรงนี้ครับพี่เมื่อวานเซฟโหจากเส้น สวยมากๆหลายช็อตนะครับพี่
ถ้าถ้าจะบอกอย่างนั้นก็คือจริงๆแล้ว อ่าช่วงเวลาที่เรามีอาการบาดเจ็บมันก็มันก็กำลังใจจากพ่อแม่กำลังใจจากจากคนรอบข้างของเราเองด้วยแล้วก็รวมไปถึงกำลังใจจากตัวเราเองคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมซึ่ง ซึ่ง อ่าผมก็แค่พยายามพยายามทำพยายามทำในสิ่งที่ผมรักแล้วก็พยายามพยายามทำในสิ่งที่ผมมุ่งมั่นตั้งใจมาตลอดนะครับผมส่วน ในเรื่องของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะผมผมเชื่อว่าถ้าเราทำงานหนักมากพออ่ะ ผมว่าผลมันก็จะจะออกมาตามที่เราหวังไว้ได้ครับผม
ความมั่นใจตอนนี้เต็มเปี่ยมแล้วนะครับหรือว่าคิดว่าตัวเองยังดีกว่านี้ได้อีกครับพี่ตอง
จริงๆก็อยากอยากให้มันดีกว่านี้อยากให้มันดีกว่านี้นะครับผมแล้วก็คือจริงๆแล้วอ่ะตัวผมคนเดียวอ่ะมันมันก็ทำให้ผลงานทีมดีขึ้นมาขนาดนี้ไม่ได้หรอกครับยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีม ในเมืองทองทุกคนด้วยที่ที่ช่วยกันที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ช่วยกันสู้จนจนทีมได้ชัยชนะ ในในหลายๆแมตช์ที่ผ่านมาครับผม
อิชิเรียกเหมือนกับว่า ส่งส่งชื่อของพี่ตองมาพี่ตองมองโอกาสตัวเองกับการจะติดทีมชาติครั้งนี้ยังไงบ้างครับพี่ตอง
ครับ ครับ จริงๆแล้วในช่วงที่ผ่านมาผมพยายามพยายามโฟกัสกับการ recovery ร่างกายการฝึกซ้อมที่จะกลับมาเล่นให้กับเมืองทอง ให้อย่างต่อเนื่องก่อนนะครับผมซึ่ง ซึ่งก็ทำได้อย่างอย่างที่คาดหวังไว้นะครับส่วนในเรื่องของการที่ โค้ชจะเรียกกลับไปติดทีมชาติหรือไม่นั้นก็ก็ให้โค้ชเป็นคนตัดสินใจครับผม
นัดชิงลีกครับ เจอเพื่อนเก่าพี่มุ้ย
ครับ
เจ
ตังครับ
มีอะไรพูดถึงหน่อยนะครับนัดชิงนัดชิงที่ต้องเจอกัน
โหคือ แต่ละคนผู้เล่นของ บี จี เป็นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนะครับผมแล้ว ซึ่งซึ่งไม่ใช่งานง่ายแน่นอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ก็ต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเราเองที่ทีมของเราเองว่า ว่าเราจะอ่า เตรียมการเล่นในวันนั้นแบบไหนจะรับมือกับเขายังไงนะครับผมผมเชื่อว่า อยู่ที่อยู่ที่ตัวพวกเราทั้งหมดเลยนะครับผมยังไงถึงณจุดนั้นนะมันมันก็ ใส่เต็มที่แน่นอนครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ